นี่คือการเอาพาหวานนี่มาวางใส่ อันที่มานี่เพิ่นเป็นผู้ที่ทำมาหลายปี เพิ่นก็ช่วยเหลือกัน อันนี้นะบ่ได้มีค่าจ้างใด ช่วยกันด้วยความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเพื่อสังคม สิ่งที่แฝงเร้นในงานผีหมอนี่ก็คือความสามัคคี รักใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นี่พอได้ใบตองมาแล้วนี่ เพิ่นสิแจกใบตองแต่เช้านี่ อันคุณยายหยังก็เหรอ ชื่อคุณยายหยังก็ ยายน้อม อยู่บ้านใดก็ โอ้ อยู่บ้านมาปงของนี่เนาะ โอ้ พี่น้องกันทั้งหมด อันนี้นะ ของคุณยายน้อมเนี่ย เพิ่นก็แต่งฮีตแต่งของ ของรักษาเพิ่นนะนี่ ผมอธิบายไปแล้ว บัดนี้ก็ตื่นเช้ามามื้อที่สองนี่ เพิ่นก็ใส่ใบตองอยู่นี้นี่ แล้วก็มีคณะอันเจ้าหน้าที่ ก็คือผู้ที่มาร่วมงานกันนี่แหละ เพิ่นก็เอาอันพาหวานคือข้าวต้ม น้ำอ้อย น้ำตาล มะพร้าว เอามาเลี้ยง วางไว้ตรงนี้คือเอาไว้ให้อันเทพเทวาอารักษ์ ถ้าเปรียบเทียบก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ให้เพิ่นได้รักษาได้อยู่ได้กิน อันนี้ก็คือเรียก จากนั้นก็มีอาหารอย่างอื่นมาแล้วนี่นะ ยาย